สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องอีกเช่นเคยเลยนะคะพี่ๆ EP นี้ถึง EP ที่ 48 แล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเลยนะ EP นี้ก็ได้พระเก่าๆมาเยอะเหมือนกันเลยนะคะ พี่ๆสมเด็จเก่าๆนะ เผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนทักเข้ามาถามได้เลยนะ ทักเข้ามาขอรูปได้เลยนะคะ ID Line ของหนู 0886725521 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0886725521 นะคะ ID Line กับเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ พี่ๆใครสะดวกช่องทางไหน ทักช่องทางนั้นได้เลยนะคะ หนูยินดีตอบทุกข้อความรับทุกสายเลยนะคะ พี่ๆ ไม่รอช้ากันเลยนะ ไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ รายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พี่ๆองค์นี้นะ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ สมเด็จเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆนี่เลยนะคะ ใครเป็นสายสมเด็จห้ามพลาดเลยนะคะ EP นี้นะ EP นี้ได้สมเด็จมา10 กว่าองค์เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆทั้งนั้นเลยนะ ต่อไปมารายการที่2เลยนะคะ รายการที่2เป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันเลยนะคะ พี่ๆองค์นี้ก็เก่าๆเหมือนกันเลยนะ เหมือนว่าเป็นแตกร้าวนะคะ พี่ๆไม่แน่ใจว่าหนูเรียกถูกไหมนะ นี่นะ เก่าๆเลยนะคะ เผื่อใครชอบสมเด็จแบบนี้นะพี่ๆสวยเก่าเลยนะคะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่3เลยนะคะ รายการที่3เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ๆหลวงพ่อเดิมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวพระอย่างดีเลยนะคะ เลี่ยมเก่าๆเลยนะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ <coughs> นี่เลยนะคะ พี่ๆใครอยากได้รูปเพิ่มเติมทักมาที่ ID Line ได้เลยนะ หนูยินดีตอบทุกคนเลยนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆเลยนะคะ พี่ๆพระข้างในเก่าๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่4เลยนะคะ รายการที่4เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่ๆนะ เหรียญนี้ก็เก่าๆเหมือนกันเลยนะคะ มีคราบเขียวๆขึ้นเป็นบางจุดนะคะ พี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ พี่ๆของตรงปก 100% เลยนะ ไม่มีหลอกตาพี่ๆแน่นอนเลยนะ ต่อไปมารายการที่5เลยนะคะ มารายการที่5เป็นนางพญานะคะพี่ๆเป็นพระนางพญานะ นี่เลยนะคะเก่าๆเลยนะเนื้อมันๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะหรือใครเป็นสายของนางพญาชอบเก็บสะสมนะคะ นี่เลยนะหรืออยากนำไปบูชาได้หมดเลยนะคะพี่ๆแล้วแต่เราศรัทธาเลยนะ นี่เลยนะคะเนื้อมันๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่6เลยนะคะ รายการที่6เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ เผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะคะนี่เลยนะเนื้อมันๆเลยนะคะ เก็บผิวได้ดีมากๆเลยนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่7เลยนะคะ มารายการที่7เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆองค์นี้เก่าๆเลยนะ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆเหมือนมีรอยแตกร้าวนะไม่แน่ใจว่าหนูเรียกถูกไหมนะคะ ถ้าในคลิปมันไม่ชัดแนะนำให้พี่ๆทักมาที่ไลน์ได้เลยนะคะทักมาขอรูปได้เลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆสมเด็จเก่าๆเลยนะสวยงามมากๆเลยนะคะต่อไปมารายการที่8เลยนะคะ รายการที่8เป็นหลวงปู่ทวด05นะคะพี่ๆนะปี05นะคะนี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะใครเป็นสายของหลวงปู่ทวดห้ามพลาดเลยนะคะพี่ๆเพราะเก่าเลยนะเก่าสวยเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่9เลยนะคะ มารายการที่9รายการที่9เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่10เลยนะคะ มารายการที่10เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆหลวงพ่อเดิมองค์นี้เก่ามากๆเลยนะพี่ๆนะ ใครเป็นสายของหลวงพ่อเดิมนะคะชอบเก็บสะสมชอบนำไปบูชานะ นี่เลยนะคะราคา300 บาทนะคะพี่ๆ EP นี้ราคา300 บาทนะคะลืมแจ้งราคาหน้าคลิปเลยนะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่11นะคะ มารายการที่11เป็นเหรียญหลวงปู่ลดนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเหรียญนี้เก่าๆเลยนะใครชอบสะสมเหรียญเก่าๆนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เหรียญเก่าน่าสะสมมากๆเลยนะคะพี่ๆนะราคา300 บาทนะคะ300 บาททั้งคลิปเลยนะต่อไปมารายการที่12เลยนะคะ มารายการที่12เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆนะซุ้มกอองค์นี้อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ เนื้อออกแห้งๆนะคะพี่ๆพระซุ้มกอองค์นี้นะผิวออกแห้งๆนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่13เลยนะคะ มารายการที่13เป็นหลวงพ่อไหลนะคะพี่ๆ เป็นหลวงพ่อไหลนะ นี่เลยนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้ก็เก่าๆเหมือนกันเลยนะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจพระองค์ไหนนะทักเข้ามาสั่งซื้อกันที่ไลน์ได้เลยนะคะหรือใครไม่เล่นไลน์โทรเบอร์สายตรงได้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่14เลยนะคะ รายการที่14เป็นพระอุปคุตนะคะพี่ๆพระอุปคุตองค์นี้เก่ามากๆเลยนะ ผิวดีมากๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่15เลยนะคะ รายการที่15เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆรายการที่15เป็นพระกิ่งนะพระกิ่งองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ นี่เลยนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะต่อไปมารายการที่16เลยนะคะ มารายการที่16เป็นสมเด็จนะคะพี่ๆสมเด็จองค์นี้เนื้อออกนวลๆนะคะ เนื้อออกนวลๆขาวๆนะอะ หน้าหลังมีรอยแตกด้วยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะองค์นี้นะ สมเด็จองค์นี้เก่าๆเลยนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนชอบนะหรือใครเป็นสายสมเด็จชอบเก็บสะสมนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่17เลยนะคะ มารายการที่17เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อพรหมนะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ เหรียญองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะพี่ๆเหรียญดูเก่าๆเลยนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะต่อไปมารายการที่18เลยนะคะ มารายการที่18เป็นพระยอดธงนะคะพี่ๆพระยอดธงองค์นี้เก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะคะพี่ๆนะ ต่อไปมารายการที่19เลยนะคะ มารายการที่19เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆพระปิดตาองค์นี้เหมือนจะมีสนิมขึ้นอยู่นะคะพี่ๆนะไม่แน่ใจว่าใช่สนิมไหมนะคะพี่ๆนะดูกันเอาเองเลยนะคะให้เห็นกันชัดๆเลยนะอาจจะไปไวมาไวเลยนะคะพี่ๆนะเพราะวันนี้ได้พระมาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะพระปิดตาเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่20เลยนะคะ มารายการที่20เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทิมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆนะ อยู่ในเลี่ยมสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ถ้าในคลิปมันไม่ชัดแนะนำให้พี่ๆทักมาขอรูปที่ไลน์ได้เลยนะคะ นี่เลยนะเหรียญสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่21เลยนะคะ รายการที่21เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆเนื้อออกโซนขาวๆเลยนะคะองค์นี้นะเนื้อออกโซนขาวๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เนื้อออกโซนขาวๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปมารายการที่22เลยนะคะ รายการที่22เป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะคะพี่ๆนะนี่เลยนะคะเก่าๆเลยนะองค์นี้นะหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟเก่าๆเลยนะคะ เผื่อใครชอบนะพี่ๆใครชอบองค์ไหนทักเข้ามาได้เลยนะคะทักเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะ ราคา300 บาทนะคะพี่ๆ300 บาททุกองค์นะ จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ นี่เลยนะเก่าๆเลยนะคะได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะของตรงปก 100% เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่23เลยนะคะ รายการที่23เป็นพระมเหสีนะคะพี่ๆ เป็นพระมเหสวรรค์นะคะพี่ๆนะเมื่อกี้หนูพูดผิดนะคะต้องขออภัยด้วยนะ องค์นี้เก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆ เก่าเลยนะคะพี่ๆเก่าสวยงามเลยนะองค์นี้นะ องค์นี้เก่าสวยงามเลยนะคะ ต่อไปมารายการที่24เลยนะคะ มารายการที่24เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆนะสมเด็จวัดระฆังนะองค์นี้เนื้อออกแห้งๆนะคะพี่ๆเหมือนองค์นี้จะออกแห้งๆนะคะนี่เลยนะ โซนออกขาวๆนวลๆนะคะพี่ๆเก่าสวยงามเลยนะสมเด็จองค์นี้นะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะใครเป็นสายสมเด็จนะคะพี่ๆห้ามพลาดเลยนะราคาแบ่งปันทุกองค์ด้วยนะคะพี่ๆนะ ราคานี้งดต่อเลยนะคะพี่ๆเพราะราคาถูกมากๆเลยนะ นี่เลยนะสมเด็จสวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะต่อไปมารายการที่25เลยนะคะ รายการที่25ก็เป็นสมเด็จวัดระฆังเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆองค์นี้เนื้อออกโซนขาวเหลืองเลยนะคะนี่เลยนะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆในคลิปยังไงในรูปก็อย่างนั้นเลยนะคะ นี่เลยนะเก่าสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่26เลยนะคะ รายการที่26เป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆพระกิ่งองค์นี้เก่าๆเลยนะผิวสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะ ต่อไปมารายการที่27เลยนะคะ รายการที่27เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆหลวงพ่อเงินอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะ หลวงพ่อเงินพร้อมใช้งานเลยนะคะพี่ๆเผื่อใครอยากเอาไปคล้องคออยากเอาไปบูชานะคะ นี่เลยนะหลวงพ่อเงินผิวสวยมากๆเลยนะคะนี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ สวยงามเลยนะ ต่อไปมารายการที่28เลยนะคะ รายการที่28เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะองค์นี้สวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะด้านหลังนะ ขุนแผนองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ นี่นะคะพี่ๆให้ดูกันชัดๆเลยนะต่อไปมารายการที่29เลยนะคะ รายการที่29เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะพี่ๆนะ สมเด็จวันนี้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ10กว่าองค์เลยนะพี่ๆนะ สมเด็จองค์นี้เก่าๆเลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะของตรงปกเลยนะคะพี่ๆนะไม่มีจกตาเลยนะคะสมเด็จองค์นี้สวยงามมากเลยนะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะเผื่อใครอยากนำบูชานำไปศึกษานะคะ นำไปสะสมได้หมดเลยนะคะแล้วแต่เราศรัทธาเลยนะต่อไปมารายการที่30เลยนะคะ มารายการที่30เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆนะหลวงพ่อกั่นองค์นี้เก่าๆเลยนะคะเป็นเหรียญนะ เหรียญของหลวงพ่อกั่นเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ เหรียญเก่าๆเลยนะคะพี่ๆเผื่อใครอยากสะสมเหรียญเก่าๆนะต่อไปมารายการที่31เลยนะคะ รายการที่31เป็นหลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะพี่ๆนะองค์นี้เก่าๆเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะต่อไปมารายการที่32เลยนะคะ รายการที่32เป็นสมเด็จนะคะพี่ๆนะสมเด็จวัดระฆังนะคะนี่เลยนะองค์นี้สวยๆเก่าๆเลยนะคะ นี่เลยนะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะพี่ๆต่อไปมารายการที่33เลยนะคะ มารายการที่33เป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆนะเป็นสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่เลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะนะ นี่เลยนะคะพี่ๆให้ดูกันชัดๆเลยนะ ต่อไปมารายการที่34เลยนะคะ มารายการที่34เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนนะคะพี่ๆนะเหรียญนี้สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆนะ ผมว่าสวยงามจริงๆนะผิวดีมากๆเลยนะคะน่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะ นี่เลยนะคะ สวยงามเลยนะคะเหรียญนี้นะต่อไปมารายการที่35เลยนะคะ มารายการที่35เป็นเหรียญ หลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะเป็นเหรียญของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆจังหวัดชลบุรีนะ นี่เลยนะคะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆ นี่เลยนะคะ ต่อไปมารายการที่36เลยนะคะ มารายการที่36เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ๆนะเหรียญนี้ก็สวยๆเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะอยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้งานเลยนะคะเก็บผิวเหรียญได้ดีมากๆเลยนะคะอยู่ในเลี่ยมเลยนะ พร้อมใช้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะให้ดูกันชัดๆเลยนะ นี่เลยนะต่อไปมารายการที่37เลยนะคะ มารายการที่37เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไหลนะคะพี่ๆนะ นี่เก่าๆเลยนะคะมีคราบเขียวๆขึ้นอยู่เป็นบางจุดเลยนะคะพี่ๆด้านหลังนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะ เก่าๆเลยนะคะพี่ๆหรือว่าถ้าหนูอัพคลิปไปแล้วมันไม่ชัดแนะนำให้พี่ๆทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะทักเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจะทิ้ง ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ นี่เลยนะต่อไปมารายการที่38เลยนะคะ รายการที่38เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆนะ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะนี่เลยนะสวยมากๆเลยนะเก่ามากๆด้วยนะคะพี่ๆองค์นี้นะ ได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอนเลยนะคะพี่ๆนี่นะ มีรอยแตกร้าวแบบทั่วองค์เลยนะคะพี่ๆนะ นี่เลยนะคะสวยงามเลยนะ ต่อไปมารายการที่39เลยนะคะ มารายการที่39เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะเก็บผิวพระได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ พระปิดตาเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ นี่นะ ต่อไปมารายการที่40รายการสุดท้ายเลยนะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบที่เลยนะคะพี่ๆนะเนื้อชินไม่ทราบที่เลยนะหรือใครทราบที่ก็จัดไปได้เลยนะคะพี่ๆนะเผื่อจะชอบนะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะพระเนื้อชินเก่าๆเลยนะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะ ต่อ วันนี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆนะ นี้พักก็ได้หมดลงแล้วนะคะพี่ๆหนูขอฝากพี่ๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้องเปิ้ลพระเครื่องไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พี่ๆพลาดคลิปต่อๆไปเลยนะคะย้ำว่าคลิปนี้ราคา300 บาทนะคะพี่ๆ300 บาททุกองค์เลยนะ จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะใครสั่งเก็บปลายทางมีบวกเพิ่มด้วยนะคะพี่ๆนะ ใครสนใจองค์ไหนนะคะพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมอยากสั่งซื้อนะทักมาที่ ID Line 0886725521 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0886725521 นะคะพี่ๆใครสะดวกช่องทางไหนทักช่องทางนั้นละได้เลยนะคะหนูยินดีตอบทุกข้อความรับทุกสายเลยนะคะพี่ๆวันนี้พระหมดลงแล้วนะคะมาเจอกัน EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ